ขนาดนั้นที่เข้ามาข้างในก็ได้
ไม่นะครับผมได้อยู่ครับ ทนาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคา มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคา มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรอิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชา นาคา มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
โอ้อ่านด้วย ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ อ่านแล้วนะครับ อ่านในใจ
ไม่ชัดเหรอครับ
ครับตอนนี้ผู้บริหารชามาดี้พีชก็ มาชม วิวทิวทัศน์ ตรงลานสร้างองค์พญานาคนะครับ
ชัดอยู่ ถ้าไม่ชัดนะผมแตะที่ปุ่มสามจุดด้านบนสุดขวามือครับแล้วก็ ปรับ
เดี๋ยวรถมาอีกก็ เดือดเลย
คนเดียวทำไมมาเยอะจังอ่ะ
<laughs> พี่แบงค์อยากอายเลยตอนนี้กล้องกล้องมาลุมถ่ายพี่แบงค์หมดเลย
ปกติถือกล้องเลยแต่วันนี้ไม่ได้ถือเลยอายกล้องเลยวันนี้
เออ ไม่ธรรมดาแล้วพี่แบงค์เนี่ยออกกล้องทุกช่องเลย
ถ้าถือกล้องไม่ได้ออกครับถ้าถ้าไม่ได้ถือกล้องได้ออกกล้อง
ตกลงไอ้ กระท่อมยายอุ่นได้รื้อไหม
หรือไปไหนหรือทำไม
เอา
ยังอยู่เหมือนเดิมนี่
สิบห้าวันครับ เขาให้เวลาสิบห้าวัน
ท่อมใจนะ
จากถนน กึ่งกลางถนนเก้าเมตร ก็ไม่รู้นะ แถวนี้ แถวนี้
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่า
ตามนั้น
คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ